เริ่มจากนักชกมุมแดงครับ วุฒิชัย สิงห์บ้านสร้างครับ นักชกวัย สิบแปด ปีจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็มีนายกมาโนชหัตถยามาศครับเป็นหัวหน้าคณะ สี่สิบ ครั้งครับชนะ สามสิบสอง แพ้ เจ็ด เสมอ หนึ่ง ครับสามฟอร์มหลังก็ชนะน็อกเพชรหัวไซสาธิตซีดีชนะคะแนนสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่ล่าสุดครับแพ้คะแนนซื้อซื่อสัตย์แปะมินบุรี
ก็อดชิงแชมป์ครับทางด้านของเจ้าวุฒิชัยครับส่วนไฟที่ชนะสิงห์ขาวไฟนี้สิงห์ขาวบอกว่ามาล้างตาค้างคาใจอย่างที่สุดสิงห์ขาวครับนักชกจากอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับอายุยี่สิบสองปี นาวาเอกสันติชัยวงศ์สุวรรณนะครับหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการครับ มี ทางด้านของฟอร์มการแข่งขันนะครับก็มีแพ้วุฒิชัยครับแพ้เพชรเมืองแพร่และก็แพ้ศิวกรครับ นี่เป็นการชกนอกรอบนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าทางด้านของเจ้าวุฒิชัยนะ่ะ คว้าแชมป์ขอขออภัยครับขอคว้าอันดับสามไปเรียบร้อย
ครับ
นะครับ
อันเนื่องจากว่าคู่ที่ชิงที่สามนั้นต้องเป็นเพชรโท แต่ว่าเพชรโท ตกรอบบนตาช่างครับทำน้ำหนักไม่ได้แต่วันนี้ชกนอกรอบแพ้ชนะได้ที่สามไปแล้วครับมวยรอบแกรกคูครั้งที่สองครับวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้าง
ความ ความน่าสนใจของมวยคู่นี้อยู่ที่ไฟสิงห์ขาวแพ้วุฒิชัยนะครับ แพ้แบบทีมงานนี่นอนไม่หลับนะครับ
อ่า
แม้จะหลับก็หลับตื่นตื่นนะครับกระสับกระส่ายครับต้องการล้างตาเต็มที่วันนี้จัดให้ครับ
ครับ ได้มีโอกาสมาล้างอายดูว่าแก้มือครับคู่นี้เย็ดอาร์ตมาแล้วครั้งหนึ่งที่นี่นะครับที่อตก สามช่องนาวยี่สิบหกถ่ายทอดสด วันนี้พิสูจน์กันอีกครั้งครับ วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างมุมแดงครับน้ำเงินสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่
ครับก็วันนี้นี่ดูคู่ชิงอันดับสามครับส่วนคู่ชิงชนะเลิศครับ ทางด้านซื่อสัตย์แป้มินบุรีกับเพชรเมืองแพร่อายงยิมครับจะไปชกกันอาทิตย์ที่แปดมกราคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะก็ รอติดตามชมกันครับ
แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าก็เรียนเชิญพี่น้องแฟนมวยประชาชนทั่วไปนะครับ ร่วมแสดงพลังแผ่นดินเข้าร่วมงานเทิดพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับณโครงการพระราชดำริตำบลสะเดาะพงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ในงานก็มีงานเทิดพระเกียรติชมมวยโลกมวยไทยโลกในศึกวีรบุรุษเขาค้อนักรบพระราชากู้แผ่นดินชมฟรีนะครับ โดยท่านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชนะครับ ผู้กำกับสืบสวนสภ.อำนาจเจริญนะครับ
ครับ
ช่วยฝากประชาสัมพันธ์มาครับ
หรือที่คนวงการมวยรู้จักในนามสารวัตรแรมโบ้นะ คนเดียวกันแล้วครับ ตอนนี้ท่านเป็นผู้กำกับแล้วครับ อยู่ที่อำนาจเจริญครับ คู่นี้เป็นคู่รองครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างถือว่าเป็นมวยประเภทซือแปะเรียกอาจารย์ครับ เป็นมวยที่มีเกมเชิงชกสูงครับ เหลี่ยมมวยสายตาว่องไวปราดเปรียวครับแต่ว่าวันนั้นสู้กับสิงห์ขาวนี่โอ้ต้องบอกได้เลยฮะ เอียดอาร์ตจริงๆครับคู่ขี้สูสีแล้วต้องให้เครดิตกรรมการเขาไปเลยครับ
ครับ อ่ะก็กว่าจะแพ้ชนะกันได้ก็เหนื่อยแล้วครับ ไฟล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะฮะ
ก็แล้วแต่มุมมองครับแต่ว่าไฟนี้ทางด้านของนายกมาโนชหัตถยมาศนี่แม่ไปขึ้นไปเชียงรายนะครับเปิดหน้าจอนาวยี่สิบหกติดตามดูครับ เชียร์ลูกศิษย์อย่างวุฒิชัยครับจะนำโชคนำชัยเอาไปฉลองปีใหม่ได้หรือเปล่าครับอยู่ที่เกมนับจากนี้ไป
อย่างน้อยตำแหน่งที่สามมวยรอบยาเกรกคู่ครั้งที่สองนี่ก็ได้แล้วนะครับทางด้านวุฒิชัยฉะนั้นศักดิ์ศรีและฟอร์มมาต้องแจ่มด้วยครับ วันนี้ต้องให้สมศักดิ์ศรีกับตำแหน่งที่สามครับ เกมตั้งรับฮะทรงของเขาคือทรงนี้ครับน้องหนุ่ยทรงของวุฒิชัย
ครับ ก็รอจังหวะครับเป็นมวยฝีมือจังหวะสองครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
กรรมการอวยพรเขียวกุ้งนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับให้คะแนนสามท่านก็มีวรวิทย์เชื้อสุวรรณโรจนวัฒน์สมศรีและดรพิทักษ์ทองแพร
ที่นี่ครับคมชัดลึก เวทีมวยอตกสามนนทบุรี แต่ทรงเดินทรงตั้งรับทรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าต้องออกอาวุธครับ
ครับ สิงห์ขาวนี่ดูรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าครับวันนี้ เป็นมวยเข่านะครับทางด้านสิงห์ขาว ประชิดติดวงในครับจับได้เมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นเมื่อนั้นแหละครับ
สองนักสู้จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับโนนไทยนครราชสีมาและก็จอมพระสุรินทร์
ก็เรียกว่าอีสานทั้งคู่ครับ ประตูสู่อีสานแล้วครับนครราชสีมา
นี่ครับมีลูกถีบครับทำลายจังหวะ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ว่าหลักเหลี่ยม ไอ คิว นี่ ร้อยแปดครับทางด้านวุฒิชัย
อ่าเตะเจอเจอหน้าแข้งตลอดครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่นอกจากเงาไม้ครับยกแรกพักก่อนครับ
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
D-Stone Comfort Tires Sporty Tires เอส ยู วี Tires ไม่ว่าไลฟ์สไตล์คุณจะเป็นแบบไหน D-Stone มียางตอบทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว D-Stone Move the world.
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
กลับมาตามต่อนะครับขอบพระคุณยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล เบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวแอนตาซินเยลบรรเทาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา โตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดยาเก๊กครูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไป ยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ
ยกที่สองครับ เป็นคู่รองคู่เอก วันนี้ มุมแดงวุฒิชัยน้ำเงินสิงห์ขาว อีสานด้วยกันทั้งคู่ครับ สิงห์ขาววันนี้ดูมาแข็งแรงแข็งแกร่งมากครับเดินเข้าใส่เนี่ยเวลาสิงห์เวลาวุฒิชัยเตะมานี่ก็ยกหน้าแข้งให้เตะตลอด โอ้โหดันเข้าไปแล้วก็ทงด้วยเข่าสับศอกก็เบิดเติมเข้าไปด้วย
นี่ครับมวยเข่าต้องมีศอกเสริมครับ อ่าวันนี้ถือว่าวางแผนมาดีเหมือนกันครับทางด้านสิงห์ขาวครับ วุฒิชัยหันมาเล่นวงนอกครับรอจังหวะ นี่ครับแข้งซ้ายซ้ายนี่พร้อมจะทำงานครับขอให้ได้ระยะนี่พร้อมหวดครับ
เป็นนักมวยที่ออกแข้งซ้ายได้คมมากครับวุฒิชัยครับสมองดีปราดเปรียวว่องไวครับ แม้ว่าจะ ไม่ได้สูงยาวแต่ว่าก็มีอะไรทดแทนแล้วครับ นักมวยพยายามหาจุดแข็งพยายามหาจุดเด่นของตัวเองขึ้นมาครับ
วันนี้สิงห์ขาว แม้ว่าจะชกนอกรอบครับแต่ว่าด้วยความแค้นครับ ด้วยความแค้นครับวันนี้ขอชำระแค้นหน่อย เออไม่งั้นเดี๋ยวต้องแค้นข้ามปีนะคุณป๋อง
อ่า
<laughs> เพราะปีนี้แก้แค้นไม่สำเร็จต้องนู่นนะต้องรอปีหน้าเลย
ครับคือตัวเองนะไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่ากองเชียร์นี่น้ำบานไปด้วยครับเพราะฉะนั้นนี่ขอเอาคืนบ้างครับทบต้นทบดอกครับไฟนี้ อยู่ที่ว่าวุฒิชัยแหละครับจะยอมง่ายๆหรือไม่ยอม
วงในนี่ก็ห่มตีเลยครับ รูปร่างใหญ่กว่าครับ อ่ะต้องดู ระยะยาวแล้วครับมวยคู่นี้ เบียดกันไปมากยกนี่ใครยุบใครแผ่ว แข้งขวาครับของสิงห์ขาวแข้งขวาของวุฒิชัยเหมือนกันครับ โตทันควันเหมือนกัน
<laughs> ดูหน้าตาเจ้าสิงห์ขาวสิครับ แม่คิ้วนี่เป็นเลขแปดครับ สมาธิดีมากวุฒิชัยก็นิ่งครับอ้าวพยายามแทงหน้าขาครับ
แทงได้
ตีซ้ายเหน็บมาครับ แล้วอวยพรแยกขณะที่สิงห์ขาวเสียบของแถมมาให้
โอ้โหเกียร์หลังไม่มีจริงๆครับของสิงห์ขาวน้ำเงิน เดินนะเดินเบียดเข้ามาช้าๆได้จังหวะจับในโกงเสียบเข่า แต่ละดอกที่แกเน้นครับออกอาวุธ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับและคอยบังแข้งซ้ายของวุฒิชัยให้อยู่ แล้วก็สวนกลับให้ไวครับเป็นเกมของสิงห์ขาวก็เลย
นะก็ถือว่าเปิดเกมชนตั้งแต่ยกต้นๆครับเอาแม่ศอกของวุฒิชัยครับ เอาละครับล็อกได้แล้วครับล็อกแล้วก็เด้งครับ นี่แหละครับคือที่เด็ดของสิงห์ขาวครับอ้าวแม่กำลังจะตีครับหมดยกซะก่อนครับพักกันครู่เดียว
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง ดี ซี เอส หนึบเร้าใจสไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวเมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ แอล พี ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่อยากได้เงินเหรอ
ต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
หมูไหมครับ
อืมอายุห้าสิบกว่าละต้องเลือกทานหน่อย
ต้องเลือกทานให้ครบห้าหมู่ด้วยครับ แล้วเสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเซนทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus
มีวิตามินและเกลือแร่รวม ยี่สิบสาม ชนิดที่จำเป็นต่อร่างกาย
เหมาะสำหรับวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป ผมเลือกเซนทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus
กลับมาติดตามกันต่อนะครับได้เลือดซะแล้วครับทางด้านของเจ้าสิงห์ขาวครับเจอศอกซ้ายของวุฒิชัยครับศอกสุดท้ายก่อนหมดยกนี่แหละครับ เปลือกคิ้วด้านขวาเวอะมาครับ ต้องคัดเลือดกันเป็นการใหญ่แล้วก็อาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมนะครับต้อนรับปีไก่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ คมชัดลึกศึกมวยไทยยังถ่ายทอดสดความมันกันเหมือนเดิมแฟนมันมวยยังติดตามได้เหมือนเดิมนะครับ ไปดูทะเลทองสอธนาเพชรเจอกับศรีเมืองไผ่อำนาจมวยไทยยิมนะครับเพชรกันทัดเอ็มยูเดนเจอกับขุนพลสิทธิ์แก้วประพลทะเลดำสอธนาเพชรเจอกับดีเซลน้อยอสกาวรัตน์ศักดิ์อุบลสิทธิ์หนึ่งตระการหรือว่าสิทธิ์ศักดิ์ศรีเจอกับรักกันตังอเมืองกันตังนะครับคู่มวยแน่นเหมือนเดิมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคมหกสิบ
ครับ ยกที่สามครับวุฒิชัยแดงครับน้ำเงินสิงห์ขาว สองยกนี่เกมของสิงห์ขาวเป็นฝ่ายเปิดเกมยกสามก็ยังเหมือนเดิมสิงห์ขาวพยายามเบียดเข้าไป ใกล้ๆถีบนำ พยายามจะเล่นวงในครับคู่นี้เห็นเห็นเลยว่าวงนอกกับวงในครับวงนอกของวุฒิชัยวงในของสิงห์ขาว
เดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปนี่โดนศอกครับสิงห์ขาวแตกไปแล้วนะครับ จะมีอีกแผลหรือเปล่าครับ อ้าวจับได้แล้วครับเด้งตี อ่าตีได้ทีเดียวครับวุฒิชัยรัดล่าง
พยายามเดินต่อนะครับสิงห์ขาวครับถีบซ้ายไปครับวุฒิชัย ฮุกขวาก็พยายามเปิดแผลของ สิงห์ขาวแล้วครับวุฒิชัยครับ เกมใครเกมมาแล้วครับตอนนี้เอาเสียบขวามาครับสิงห์ขาว แล้วตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ตีไม่ได้แยกสิเสียเวลา
ต้องเร่งเกมแล้วครับสิงห์ขาวคิดไวทำไวครับนี่ครับวงนอกนี่โดนแน่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือศอกแล้วก็จังหวะเตะซ้ายของวุฒิชัย พลิกเหลี่ยมออกไป ไม่จับในด้วยครับวุฒิชัยขอเล่นวงนอกเล่นจังหวะฝีมือ
อ่านี่ครับวุฒิชัยเสียบเข่าแล้วก็เอาแม่ขวางได้แล้วครับสิงห์ขาวขวางแล้วตีได้ไหม แม่วุฒิชัยผลักออกแล้วเตะซ้ายครับ โอ้ยศอกซ้าย โอ้ย
ศอกน่ากลัวครับจังหวะสะบัดศอกซ้ายของวุฒิชัยครับ ตอนนี้สิงห์ขาวก็เรียกว่าเจอโจทย์ยากเอาขวางได้ตีเข่าซ้ายครับสิงห์ขาว แทงขวาโต้ครับวุฒิชัยครับหนีไม่ออกก็ต้องตีสู้ครับเอาเจอเข่าซ้ายของสิงห์ขาววุฒิชัยฟันศอกซ้ายครับ
หาง
ดันดันดันอ้าวศอกขวาอีกที
หางคิ้วด้านขวาของสิงห์ขาวนะมีบาดแผลเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ
เนี่ยครับแผลที่สองแล้วพี่แกะตอนนี้มีแผลที่สองแล้วครับ
ก็ใกล้ๆกันนะแผลนี่ อยู่ที่หางคิ้วด้านขวาแต่ว่าเลือดไหลไม่เยอะครับ
อ้าวนี่แหละครับโอ้ยนี่ครับ ให้ดูชัดๆกับ หน้าตาของสีขาวนี่โอ้เปิดไปด้วยเลือดครับตอนนี้
หางคิ้วกับเหนือคิ้วครับฝั่งขวา
ศอก ศอกซ้ายครับแต่สับ สับเป็นลูกฝานบวกครับ
โจทย์ยากแต่ว่ายังพยายามอยู่นะครับ จ่าศักดิ์ครับจ่าศักดิ์สั่งลุยครับนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ผู้ปิดทองหลังพระเลยนะครับจ่าศักดิ์เอ้าหมัดซ้ายของวุฒิชัย
โอ้วุฒิชัยนี่นิ่งจริงๆครับ แม้ว่าจะมีบาดแผลที่หางคิ้วแต่ก็ไม่สนครับ ความพยายามเป็นเลิศครับ
เสียงเชียร์ยังพอมีครับทางด้านสิงห์ขาวครับ แผลนี่ใกล้หัวใจครับเดินต่อ อ้าวยังไงครับวงในตีได้ไหมแหมวุฒิชัยขอเล่นวงนอกครับ อ้าวยัดเข่าไปทีหนึ่งครับสิงห์ขาว
อ้าวอ้าวแหมมาได้สองเข่าในช่วงปลายยกยังมีเวลาเหลือเยอะๆทีเดียวพักก่อน
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่อยากได้เงินเหรอ ต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้ว พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
กลับมาดูครับคุณผู้ชมครับจังหวะโอ้โหนี่ครับศอกขวาเนี่ยครับ แหมปักไปนี่อืมแล้วซ้ายนี่อีกทีหนึ่ง โอ้ดูครับศอกขวาศอกซ้าย ซ้ายอีกทีหนึ่งครับ แต่สิงห์ขาวก็ไม่หยุดนะครับ ขอบคุณนมตราคิวไลท์ครับนมดีมีคุณภาพของสากลโคนนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก
ครับ ศึกรวมพลคนมวยเมืองดอกบัวครับโดยมีดาบเรศฝากประชาสัมพันธ์มาหมวดรันสารคามสนับสนุนครับยี่สิบเก้าธันวาคมนี้ที่เวทีมวยชั่วคราวโรงเรียนบ้านด่านหังตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลครับไปชมไปเชียร์กันครับสำนึกรักบ้านเกิดดาบเรศฝากมาครับ ดูมวยดี ก็เรียกว่าศึกรวมพลคนมวยเมืองดอกบัวครับยี่สิบเก้าธันวาคมนี้
มวยดีๆแน่นรายการนะครับมีมนัสศักดิ์ปิ่นสินชัยนะครับนักมวยดังนี่ร่วมเป็นโปรโมเตอร์อยู่ด้วย
อ่ะยกที่สี่ครับ ก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับทางด้านสิงห์ขาวนอกจากเดินเข้าไป เดินเข้าไปปั้มตีครับแต่แต่ต้องระวังศอกด้วยครับ อ้าวเสียงเชียร์เสียงเชียร์รอเชียร์อยู่แล้วครับ อ้าวจังหวะนี้ยังไงเสียบเข่า แม่วุฒิชัยก็มีโต้ตลอดครับ
ไม่เหงาอะครับสิงห์ขาวตีครับเพราะว่ามีกองหนุนเพียบ เพียงแต่ว่าต้องต่อเนื่องแล้วก็ทำให้ได้ไม่หยุดนะครับ วุฒิชัยก็รอโต้ด้วยแข้งแล้วก็พยายามฟันด้วยศอก
สิงห์ขาวนี่โดนกดดันฮะด้วยบาดแผล พิษเพลงศอกของวุฒิชัยฮะ ไม่ทราบว่ากี่แผลด้วยครับ แต่ว่าชื่นชมพี่เลี้ยงครับคัดเลือดเก่งมากครับ ความพยายามยังมีอยู่ครับนี่
นี่
สิงห์ขาว
อ้าวจังหวะนี้เขาอ่อนล้มลงไปครับเดินต่อ ทางด้านสิงห์ขาวครับฟันไปเรื่อยครับ
โอ้โหตื้อจริงๆตื้อสะบัดเลยครับตีขวาตีซ้ายตีเข้าไปวุฒิชัยก็โต้นะครับหนีไม่ออกก็ยังแทงเข่าโต้ครับวุฒิชัย
หยุดไม่ได้ครับ
อ่ะ
ดูครับความพยายาม วุฒิชัยก็แก้ด้วยการอุ้มข้างล่างครับ ไม่ให้สิงห์ขาวขึ้นคอได้ นี่ครับมวยเข่าขึ้นคอไม่ได้ก็ตีไม่ได้แล้ว
เก๋าครับทางด้านวุฒิชัยรัดล่างแล้วก็ดันเข้าเชือกครับอ่ะจังหวะนี้เสียบเข่าก็ยังพอตีได้ครับ วุฒิชัยก็โต้ตลอดครับวงใน อ่ะจังหวะนี้ล็อกล็อกแล้วหมุนออกข้างครับ แหมมันไม่ถนัดเท่าไหร่ครับตอนนี้ อ่ะเดินต่อ สิงห์ขาวกระโจนเข้าไปครับอ่ากระโดดเข่าลอยแล้วก็เด้งตีอีกชุดหนึ่ง เอาเสียงเชียร์ดังขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับ
ทำท่าแกว่งเหมือนกันครับวุฒิชัย เป็นมวยตั้งรับครับ ดูฮะ สิงห์ขาวนี่แกพยายามดีเหลือเกินครับ แต่ว่าลูกแก้ลูกกันลูกโต้กลับของ วุฒิชัยนี่พยายามใช้เหลี่ยมฮะใช้สมองมวย
เอาละครับอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นครับทางด้านวุฒิชัย ตอนนี้นี่สิงห์ขาวเร่งขึ้นมาครับ
เสียงเชียร์นี่ก็จะบอกอย่างที่บอกนะครับว่าตอกชกไปแล้วไม่เหงาครับสิงห์ขาวครับกองเชียร์อยู่เยอะอ้าววุฒิชัยต้องโต้โยนเข่าขวามาครับสิงห์ขาววุฒิชัยฟันศอกซ้าย สิงห์ขาวตีขวาวุฒิชัยตีเข่าขวาครับ
อ่า
การที่จะมาตะครุบตีเข่าข้างเดียวแบบวุฒิชัยนี่ผมว่าก็ยากหน่อยแล้วครับ ประเภทซื้อแปะเรียกอาจารย์ซะด้วยครับดูฮะแกจุกจิกครับไม่รู้จะมาหมัดไม่รู้จะมาศอก ครับยกที่สี่พักก่อนครับ
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวเมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ แอล พี ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กว่าจะเป็นแชมป์ครับผมต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนเกษตรกรเหมือนกันครับต้องมีใจมุ่งมั่นและอดทนหาปุ๋ยดีๆมีคุณภาพมาดูแลพืชของเราครับผมรับประกันครับปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างของเขาดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อครับคมชัดลึกศึกมวยไทยครับรองคู่เอกของรายการครับ วุฒิชัยที่ได้อันดับสามมวยรอบเล็กครูนะครับชกนอกรอบเจอกับสิงห์ขาวศิษย์ผู้พันตู่ถือว่าเป็นไฟล้างตานะครับเพราะว่าขางคาใจกันมาครับแต่ว่าณตอนนี้แม่สถานการณ์นี่ต้องบอกว่าวุฒิชัยครับ ดูดีกว่าเล็กๆนะครับส่วนสิงห์ขาวก็มีหน้าที่ครับกับสามนาทีสุดท้ายทำให้ดีที่สุดนะครับ
แต่เชื่อแน่ว่ายกสุดท้ายสามนาทีนี่สิงห์ขาวคงไม่เดินเข้าไปปล้ำฟัดแรกอย่างเดียวนะฮะ ไม้ตายต้องเอามาใช้เลยครับไม่ว่าจะเป็นศอกเป็นหมัดยกนี้ครับ ตามใบสั่งหรือเปล่าดูครับยกที่ห้ายกสุดท้าย
ไปพลาดโดนศอกแตกตั้งแต่ยกที่สองครับ ก็มีตำหนิครับแล้วก็ แตกถึงสองแผลด้วยครับทางด้านสิงห์ขาว นี่ครับ
โอ้ แม่ ศอกซ้ายที่เดิมเลยนะฮะ โดนไปที่เดิมเลยครับ
เขานี่คงจะลำบากซะแล้วครับทางด้านสิงห์ขาว ศอกกับหมัดเท่านั้นครับ จังหวะไม่ให้แล้วครับวุฒิชัยไม่ให้โอกาสแล้วครับเป้าเคลื่อนที่ตลอดทำให้ต่อยยากครับ
วันนี้นี่ต้องชื่นชมครับ ทั้งสิงห์ขาวแล้วก็วุฒิชัยครับโดยเฉพาะวุฒิชัยนี่วันนี้มีศอกมาเสริมครับ
ก็
สับโชะครับ
ครับ
แตกครับสิงห์ขาว
ตามตำราเลยนะครับ มวยเข่าแก้ได้ศอกครับ ก็มันเป็นอาวุธที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ มันระยะแบบนี้คนจะแทงเข่าก็ต้องเข้าไปคว้าครับระยะประชิดแบบนี้ที่ ศอกทำงานได้ดีที่สุดฮะ
สมองมวยล้วนๆนะครับวันนี้วุฒิชัย ด้วย เชิงชกที่ใช้เกมใช้สมองมวยครับ นี่ครับ หลบหลีกสาดแข้งซ้ายศอกซ้ายครับ แล้ววงในก็คอยกันคอยป้องกันเอาไว้ครับ
นี่ครับพยายามจะต่อยหมัดครับสิงห์ขาว แต่ว่า ต่อยแล้วนี่วุฒิชัยมองเห็นหมดครับ หลบหลีกได้ทันแล้วก็กอดเอาไว้ครับ จังหวะนี้
ตำแหน่งที่สามมวยรอบ จากใกล้ครูครั้งที่สองครับ วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างเนี่ยเขาได้แล้วครับ แต่ว่าวันนี้เหลือฟอร์มอย่างเดียวครับที่จะต้อง เรียกศรัทธาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย
โอ้แผลเชื่อมถึงกันแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดทีมงานของเราซูมเข้าไปชัดๆนี่แหมจะเห็นเลยนะครับเหมือนว่าเอามีดอิโต้มาสับเลยครับ โอ้แผลนี่ครับโอ้ดูฮะ แม่
ครับนี่คือ อาวุธที่ไร้กาจที่สุดในโลกครับ ศิลปะมวยไทยครับหมัดเท้าเข่าศอก
เนี่ยครับแผลนี่จะเชื่อมถึงกันอยู่แล้วครับเปลือกคิ้วกับเหนือคิ้วด้านขวาครับ สงสัยว่าจะแค้นหนักกว่าเดิมครับทางด้านของสิงห์ขาว ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะโคจรกลับมากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าคงต้องไปสร้างฟอร์มกันใหม่เพราะว่าหัวใจดีมากนะครับสิงห์ขาววันนี้
ครับปีนี้ไม่ทันแล้วครับสิงห์ขาวต้องปีหน้าแล้วครับข้ามปีแล้วครับ รอเสียงระฆังอีกแล้วครับทางด้านวุฒิชัยตอนนี้ช่วงปลายยกสุดท้าย คู่หน้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับคู่เอกของเรามาแล้วครับ อดใจรอสักครู่เดียว
ก็เป็นกุมารทองจิตเมืองนนท์ครับเจอกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ ร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่ต่อไป
ครับนี่คือที่สามมวยรอบยาแก้ครูครั้งที่สองครับวุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างส่วน คู่ชิงชนะเลิศมวยรอบยาแก้ครูครั้งที่สองก็จะเป็นซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรีกับ เพชรเมืองแพร่อาหยงยิมครับตรงกับวันที่แปดมกราคมครับติดตามครับ
เก่งทั้งคู่ครับแต่ว่าวันนี้วุฒิชัยสิงห์บ้านสร้างครับ เก่งที่สุด